เราจะยิงเขาประมาณตอนแบบเขาอยู่โซนกลางๆแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิงตั้งแต่แรกเนี่ย เขาอาจจะแบบเลี้ยวหักหลบได้นะครับ น่าจะได้ละ โอเคเรียบร้อยนะครับ สวัสดีคนกันด้วยนี่ครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla duck นี่ครับทุกคนแล้วถ้าเกิดใครอยากเติมรถหรูคันใหม่ก็เติมไปทาง RICHMAN SHOP เลยนะครับจะเป็น Line @RICHMAN SHOP นี่ครับอย่าลืมแอดด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวหาร้านไม่เจอนะครับหรือว่าใครที่อยากผ่อนนะครับจ่ายเดือนละไม่กี่พันนะหรือว่าไม่กี่ร้อยนะครับก็ผ่อนได้ทางเว็บไซต์ของทาง RICHMAN SHOP เลยนะครับผ่อนสูงสุดถึง10 เดือนกันเลยนะครับเหมือนเราเติมไป 27,000 บาทอันนี้เงินเดือน2 เดือนผมเลยเนี่ยทุกคน <laughs> เราก็จะจ่ายแค่เดือนละ 2,700 เองนะทุกคนไม่ต้องจ่าย 27,000 ทีเดียวนะครับเราก็จะได้รถ3กุญแจแน่นอนคือได้รถสุดหรูมาขับแน่นอนนะทุกคน ก็อย่าลืมไปเติมทาง RICHMAN SHOP กันนะครับทุกคนมาครับผมเดี๋ยวผมลงอีเวนต์ล่างกันนะอีเวนต์ล่างเป็นอีเวนต์ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็น ผมว่ามันเล่นยากนิดนึงนะทุกคนไม่รู้ใครเป็นแบบผมหรือเปล่านะแต่ถ้าเลือกได้คือจะเล่นอีเวนต์อันบนมากกว่านะครับเพราะว่านี้มันเป็นแอ่งนะ เล่นยากมากนะครับผมว่านะ เดี๋ยวเราหาปืนก่อนครับหลักๆเลยนะถ้าไม่มีปืนอีเวนต์ยังไงก็ไม่น่าจะรอดนะ ได้ เวกเตอร์มาก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจารย์เอ๋ <laughs> มาจากไหนเนี่ยแล้ว one man ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใช้ jump pad ขึ้นบนดีกว่าเอ้าติด what เห็นไหมทุกคนเอ้าติดอะไรเนี่ย เวรกรรมละ ขึ้นก็ไม่ได้โอ้โห น้ำแข็งไม่พอนะครับ
I got supplies.
ประเด็นคือ เราต้องไปเคลียร์ขวานะครับ เหมือนเขายิงบอทอยู่นะครับรีบไปเคลียร์ก่อนนะ อยู่โซนหลังนะครับเสียงหลุดนะ2 ตัวด้วย โอเคซ้ำเลยนะครับอุ๊ย แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหเดี๋ยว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  แป๊บนึงแล้วประเด็นคือลูกบาศก์ก็ไม่พอนะครับปั๊มยาก่อนนะ เดี๋ยวต้องไปเคลียร์บนก่อนนะไม่งั้นเล่นยากแน่ ไม่งั้นเราโดนยิงแตกแน่นะครับ <laughs> แกไม่รอดแน่บอกเลยเราปั๊มยาเสร็จแล้ว ด้านซ้ายเรายิงบอดด้วยประเด็นโดนหมายถึงผมไม่โดน เวละ <laughs> โดนแน่ครับทุกคนหมายถึงผมแหละตายไปละ <laughs> เดี๋ยวต้องไปแก้แค้นละอ้าวแล้วประเด็นคือเราเกิดตรงนี้ด้วยนะครับ ไปครับทุกคน เราต้องแก้แค้นนะเดี๋ยวผมลงบนหลังคานะครับ น่าจะได้เปรียบกว่านะเขาน่าจะไปเก็บของผมนะ โอ้โหยิงกันเยอะมาก เจอตัวหนึ่งแล้ว ซ้ำเลยนะครับเดี๋ยวเขาบอกเพื่อนนะ ข้างล่างอีกตัวนะครับ จ้าเอ โอเค ซ้ำก่อนนะครับ เพื่อนเขาน่าจะวิ่งมาช่วยนะครับนั่นไง วิ่งมาละ ผมวิ่งออกขวาด้วยครับ เขาเจ็บแล้วนะครับ ต้องวิ่งนะครับ ต้องวิ่งใส่เลยนะเพราะเรายิงโดนหัวแล้ว โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวซ้ำเอาของก่อนนะ นี่ไงชุดเราด้วยนะครับ แต่เล่นยากจริงนะครับทุกคนผมว่าตรงโซนนี้นะคือมันโดนหัวยิงกดได้ง่ายเลยนะ เดี๋ยว คลิปหน้าเดี๋ยวผมเล่นรีวิบ้างดีกว่านะครับรู้สึกมีคนขอเยอะมากเลยแต่ว่า ไม่ได้เล่นสักทีนะครับเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวลองไปแวะดูนะ เดี๋ยวค่อยรวมก่อนดีกว่านะเหลือของไว้รวมด้วยนะประเด็นคือมัน ไม่มีของให้รวมด้วยนะครับ เดี๋ยวเก็บของตัวนี้ก่อนนะดูซิว่ามีอะไรบ้าง ต้องรอก่อนนะครับเหลืออีก5คนนะครับนี่ไงรอยืนนิ่งนะครับ ซ้ำเลยนะ เดี๋ยวเขาแจ้งจุดเพื่อนนะครับตายแล้วครับทุกคน ยิงเสร็จเราต้องออกจุดนี้นะครับ ไม่งั้นเล่นยากนะ ประเด็นคือปืนเราไม่พร้อมด้วยนะ เดี๋ยวเราไปเล่นโซนขวานะครับยิงเสร็จต้องย้ายจุดนะครับในโซนอีเวนต์นะ ถ้าอยู่จุดเดิมนี่โอกาสที่เขาจะวิ่งมาชิดนี่เยอะมากนะครับ BBC ซะด้วยแคนนี้นี่แคนตึงอยู่นะครับผมเคยเจอเขาหลายรอบนะ เล่นเก่งมากเลย ผมโอ้โหบอทอีกแล้วผมไม่ชอบเลยบอท คือบอทเนี่ยทุกคนผมเล่นผมไม่อยากให้มันอยู่ในแมปเลยนะ มันชอบมาตอนที่แบบเนี่ยผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วผมดักเขาประมาณชั่วโมงกว่าละ แล้วกลายเป็นว่าเราต้องเปิดจุดนะครับ เรียบร้อยเลยต้องออกนะครับ เล่นไม่ได้ละประเด็นคือเขาน่าจะรู้แล้วผมอยู่ตรงนี้ โดนชาร์จแล้ววะเนี่ย เอ้ยใครนอนเนี่ย โหนอนอย่างนี้เลยเหรอ โอเคได้ M4 มานะครับเดี๋ยวขอคราฟกับระเบิดนะครับไม่รู้จะได้สลิงหรือเปล่านะ ถ้าได้มานี่คุ้มแน่นะครับ เอาอีกแล้ว คือทำไมบอทต้องมาหาผมทุกคนประเด็นคือทำไมไม่หาฝั่งตรงข้าม แล้วเราจะโดนชาร์จเอานะครับ ประเด็น ได้ M4 มาอีกแล้ว อีก9รอบนะครับ ข้างหน้ามีคนมานะ UMP ซะด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค เราจะมีอีกตี้นะครับถ้าเจอคนยิงดักนี่เราต้องนอนสวนไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราสแนปนี่เราโดนแน่นะ รอเขามาชาร์จนะครับ ถ้าเขาไม่ปาเนตมาตรงนี้นะ โอเคเขาคิดว่าผมอยู่ข้างในห้องนี้นะ และประเด็นคือมันปาถูกเลยนะ คือถ้าผมไปเล่นไอ้ห้องนั้นเนี่ยคือตายแน่นอนนะครับ โดนไฟกินนะ ถ้าเขาวิ่งมาเนี่ยน่าจะล้มสักตัวนะครับผมน่าจะเปิดน็อกได้นะ แต่เขาไม่น่าจะมานี่แหละประเด็น เราหมดชีวิตแล้วนะครับ สุ่มได้แต่อะไรก็ไม่รู้นะประเด็น ขอ ระเบิดก็อดซิลล่านะครับ ระเบิดคิงคองโอเค ดีมากขอปุ๊บได้ปั๊บ นี่คนหรือเปล่า โอ้โหยิงไม่น็อกนะเราต้องออกแล้ว โดนเปิดจุดแล้วเดี๋ยว จะตายทุกคนเดี๋ยวไปแอบในห้องก่อนนะครับ มันตี้เดียวกันปะเนี่ย เราประเด็นคือไม่มีอะไรเลยนะครับ ต้องหาทางออกละ เอาละเนตมาแล้วผมว่าผมต้องออกนะทุกคนเดี๋ยวเอาเครื่องยิงแล้วออกเลยนะไม่ได้นะเล่นต่อตายแน่ ไปแล้วครับลาก่อนครับพี่ โอ้โหเยอะด้วยประเด็น โอ้โหเยอะมาก มันตามติดอย่างกับอะไรเนี่ย โอ้ขึ้นไม่ได้ด้วยประเด็นเวละต้องนิ่งเลยนะครับโอเคเสียงเข้ามาละ ห้ามปั๊มอะไรทั้งนั้นนะครับทุกคน คือถ้าปั๊มนี่เสียงหลุดแน่นะครับ รอนิ่งๆนะครับ คือถ้าผมขยับนี่ผมตายแน่ แล้วประเด็นคือเขาเล่นเป็นด้วยนะ ผสมของก่อนนะทุกคน ผมขอระเบิดอะไรก็ได้ ขออะไรก็ได้ที่ผมหนีจากตรงนี้ได้นะ โอ้โหระเบิดวง เดี๋ยวต้องปาหลอกเขาก่อนนะว่าผมอยู่ตรงห้องน้ำนะครับอุ๊ย ผมว่าผมต้องรีบหาทางก่อนนะทุกคนปั๊มยาก็ไม่ได้นะคือถ้าปั๊มยาปุ๊บเนี่ย เขารู้เลยนะผมอยู่นี่ เราต้องการระเบิดอะไรก็ได้นะ โอเคได้สโมกมานะครับถือว่าดีอยู่แต่ผมอยากได้ระเบิดก็อดซิลล่าเพิ่มนะ ได้สโมกมาอีกแล้ว ขอระเบิดก็อดซิลล่าหน่อย โอ้โหได้แต่อะไรมาก็ไม่รู้นะ ระเบิดก็อดซิลล่า smoke เยี่ยมไปเลยทุกคน ทำไมทีผมอยากได้ระเบิดมันไม่ได้ ผมว่าเขาน่าจะรู้แน่เลยเดี๋ยว อีกรอบหนึ่งมา เยี่ยมโอเคได้2ลูกแล้วน่าจะพอดีนะ หมดละ เดี๋ยวผมต้องปาล่อก่อนนะครับถ้าไม่ปาล่อนี่ผมโดนชาร์จแน่ ให้เขาคิดว่าเราอยู่ตรงห้องน้ำนะครับเพราะว่าเหมือนเขา ยังลังเลนะว่าผมอยู่ข้างล่างหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเขาจะคิดว่าผมอยู่ข้างล่างนะ แต่ถ้าผมปาไปตรงบ้านไอ้ห้องน้ำเขาก็น่าจะคิดว่าผมอยู่ห้องน้ำนะอันนี้เป็นทริคหลอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้เปล่านะ ก็ซิล่า2ลูก ปั๊มยาไม่ได้นะครับถ้าปั๊มปุ๊บเนี่ย เขารู้แน่ ต้องรอนะครับรอให้เขาวิ่งช้าไปตรงห้องน้ำนะครับ โอเคผมปั๊มยาได้แล้วทุกคน เพราะว่าเสียงปืนนะครับ ระเบิดมีแต่อะไรก็ไม่รู้นะแต่มีแต่ก็อดซิลล่านี่แหละที่แบบ ไว้ใจได้อยู่นะ เหมือนเขายังลังเลอยู่นะว่ามันอยู่ข้างล่างหรือว่าอยู่ห้องน้ำกันแน่นะ เขาไม่ชาร์จสักทีนะ เอาละเขาชาร์จปะโอเคสวยนะครับต้องยิงให้น็อกนะ เรียบร้อยนะครับ เหลือตัวบนละระเบิดก็อดซิลล่ากำค้างไว้นะครับ โดนแน่นะครับ อุ๊ย โห ต้องวัดนะครับ โอเค เกือบตาย ปั๊มยาก่อนนะครับ BBC ด้วยนะประเด็น ซ้ำก่อนครับ เดี๋ยวผมสโมกก่อนนะครับน่าจะมีเพื่อนเขาละ เก็บของรีบออกเลยดีกว่า เครื่องยิงมาอันหนึ่งนะครับโอเคอยู่นะ แต่ผมจะลงข้างหลังเลยนะถ้าไปข้างหน้าเนี่ยนี่ไงโอ้โหรอเลยประเด็น มันอยู่ด้านบนหินนะครับ แล้วประเด็นคือตัวนี้ไม่ค่อยมีอะไรเลยนะ ระเบิดก็อดซิลล่าเหลือหนึ่ง ไม่มีเครื่องยิงด้วยนะครับ เขาน่าจะรอผมวิ่งออกแน่เลยผมดูแล้วนะ คือถ้าวิ่งออกเนี่ยตายแน่นอนนะครับ มีแค่จัมป์แผ่นนะครับ ไม่ยิงฮะ ผมว่าเขาน่าจะรอผมวิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ยิงแน่เลย วงจะบีบแล้วด้วยนะครับ แล้วประเด็นคือผมว่าไอ้พวกนี้น่าจะมีเกิดนะ ถ้าใช้บล็อกวิ่งไปแล้วก็ทำเป็นตัวกำบังก็น่าจะได้อยู่นะครับปะผมว่าได้อยู่นะครับ ยิงไหม ยิงหรือเปล่า ต้องวิ่งไปวางไปนะครับ นี่กดวางวางวางอุ๊ยโอ้โห แป๊บนึง วางไม่ติดเมื่อกี้ เกือบไปแล้วนะครับ โอเคผมว่าน่าจะวิ่งได้ละ เราวิ่งยาวเลยนะครับไปแล้ว เกือบไม่รอดนะทุกคน แล้วประเด็นคือวงข้ามไปโซนนี้ด้วยนะ ตรงนี้ไม่น่าจะมีคนนะ เดี๋ยวผมข้ามไปโซนนู้นเลยก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ไปดักคนด้วยนะ วิโดนยิงไล่มาละ เดี๋ยวผมเอารถไปจอดข้างหน้าเลยก็แล้วกันนะ ถ้าจอด ตรงนี้เดี๋ยวเขาจะรู้นะครับว่าเราดักนะ เดี๋ยวจอดด้านขวานี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็วิ่งไปนะ ไม่น่าจะมีคนดักนะ หลังจากนี้เราก็รอนะครับทุกคน รอคนข้ามสะพานมานะครับ เดี๋ยวเรารอก่อนนะครับ น่าจะมีคนข้ามมาแหละ มาละ เราเจอเหยื่อแล้วทุกคน รถ4ซะด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าครบตี้หรือเปล่า รอเขาขับมานะ เราจะยิงเขาประมาณตอนแบบเขาอยู่โซนกลางๆแล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิงตั้งแต่แรกเนี่ย เขาอาจจะแบบเลี้ยวหักหลบได้นะครับ น่าจะได้ละ โอเคเรียบร้อยนะครับ ซ้ำเลยนะ ไม่แน่ใจว่าข้างบนขวามันจะมีหรือเปล่า แต่เหมือนเห็นตัวนึงนะ ดีนะที่เขาไม่ยิงเรา เหมือนหัวจะโผล่อยู่นะครับ แล้ววงจบอย่างนี้ด้วยนะ ไม่ชอบเลย โอ้โห เล็งค้างไว้เลย <laughs> เล็งแบบ คือเล็งค้างไว้เลยอะ อ้าว ตกลงข้างบนมีแค่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมรอโซนบนที่มันยิงวิ่งข้ามมาโซนนี้ก็แล้วกันนะ BBC เขายังไม่ตายเลยทุกคน เวรละ แล้วอยู่หัวสะพานด้วยประเด็น คือผมควรจะปล่อยรถคันหน้าไหม คือถ้าผมปล่อยรถคันเนี้ยผมก็เช็คได้นะ แต่ผมยิงเลยดีกว่า โอเค <laughs> เหลือแค่ BBC ละ โอ้โห โซนหน้างานหยาบละ เดี๋ยวผมต้องหาสลิงก่อนนะ ถ้าผมมีสลิงผมเล่นข้างบนได้นะ เราเล่นง่ายขึ้นเลย แต่ประเด็นคือไม่มีสลิงเลย ครับของก็ไม่ได้ละ เดี๋ยวอาจจะต้องวัดดวงเอานะ วงจะบีบแล้วนะผมว่ายังไงก็มีคนดักนะทุกคนแต่เราวัดดวงไปนะครับ น่าจะมีไหมโหไม่เหลือนะ เรียบร้อยแล้วผมไม่น่ารีบเลย เราดื้อนะครับเราไม่ยอมฟังตัวเอง <laughs> เรียบร้อยโดนเขาแก้แค้นนะทุกคน ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับยังไงก็ติชมกันได้นะคอมเมนต์ได้นะครับทุกคนผมอ่านตลอดนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ say goodbye นะทุกคนบ๊ายบายครับ